เวลากลับบ้านก็ไม่ได้กลับข้าวก็ไม่ได้กินลิฟก็ยังมาเสียอีกวันๆคือไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งแค่ดรอปเอกสารให้คนนู้นเซ็นที้คนน,นีน้เซ็นที้หมดวันแล้วเนี่ยยังเหลืออะไรอีกไหมเอกสารแผนกบัญชีตายแล้วจะเลิกงานแล้วด้วยทำไมดีทำไมดีมดหัวหน้าไม่กลับบ้านไปแล้วเหรอเนี่ยก็ได้<ว><ว> อย่าให้รู้นะว่าใครชอบตัดพ่อหัวหน้าไว้ทั้งสูงเนี่ยไม่จะด่าให้เลยดา่าใครเหรอครับเออเปล่าเลยค่ะไม่ได้ดา่าใครเลยค่ะเออเจอตัวคุณพงษ์สะท้อนพอดีเลยเออไม่ใช่ธนากรครับอุ้ยพับผิดตลอดนะพีว่ออวาขอโทษค่ะ <c oughs> เออพอดีมีเอกสารด่วนต้องให้เซ็นนะคะอืรบกวนเซ็นให้พีว่าหน่อยนะคะออพอดีเป็นเอกสารด่วนจากแผนกบัญชีอะค่ะต้องส่งเขาวันนี้เลยได้สิจ๊ะมาอ แต่นี่มันต้องมีไลเซนของพออษ์สะทรด้วยไม่ใช่หรอครับนี่ไงอุ๊ยจริงจริงด้วยค่ะเอ่อไม่ทราบว่าคุณธนากรพอจะเห็นพอ,อพงษ์สะทรบ้างไหมคะ <ham> เห็นสิครับ <ham> เห็นอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้พอ,อเขาลาป่วยนะครับป่วยแล้ว <ham> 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 ไม่สบาย <ham> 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 หลังๆใช้ชีวิตหนักนะอ <ham> พออเ <ham> ที่ยวบ่อยค่ะค่ะ สวัสดีค่ะผอ,อวงศธรแพรวาน,นะคะคือพอดีมีเรื่องจะรบกวนนิดนึงอะคะ่ะคือมันมีเอกสารด่วนจากทางแผนกบัญชีอยากจะให้ผอเซ็นภายในวันนี้เลยอะคะ่ะพอดีต้องส่งจริงๆถ้าแพรวานนั่งรถเอาเอกสารไปให้ที่บ้านพอจะสะดวกไหมคะครับครับส่งมาได้เลยครับสวเอดอเีออผมเพิ่งกินยาแก้แพ้ไปนะครับไม่แน่ใจว่าจะสองขีนหรือเปล่า ได้ได้ค่ะเอองั้นยังไงรบกวนผอ,อช่วยส่งโลเคชันมาให้พะวาหน่อยนะคะเดี๋ยวพะวานั่งรถไปเอาค่ะฮัลโหลค่ะฮะัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะผอ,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 อผอพงษ์ธรค่ะทำไงดี ฮัลโหลค่ะเอ่อขอโทษนะคะพี่เรื่องเอกสารนะคะที่หนูต้องให้ผอ,อเซ็ซนแล้วส่งภายในวันนี้อะค่ะถ้าจะขอเลื่อนสักนิดนึงอาจจะส่งพรุ่งนี้หรือว่าอาทิตย์หน้าพอจะได้ไหมคะคือหนูลูกนี่หน่วยงานราชการนะคะไม่ใช่กิจาการที่บ้านพี่กําหนดส่งไปตั้งแต่เดือนที่แล้วว่าต้องส่งวันนี้ยังไงก็ต้องวันนี้ค่ะ mm hmm. ไม่งั้นพี่อะ่ะต้องเลื่อนจ่ายเงินเดือนพนักงานทั้งหมดเลย mm hmm. น้องรับผิดชอบไหวไหมคะ mm hmm. อย่าบอกนะว่า ยังาไม่ให้พอ,อเซ็นอะเออเป่าวป่าวนะคะหนูหนูให้พอเซ็นหมดแล้วค่ะถ้าเซ็นแล้วก็ส่งมาค่ะอย่าลีลาเพราะว่าอีก5นาทีแผนกบัญชีจะกลับบ้านหมดแล้วค่ะ5นาทีถ้ากลัวส่งเอกาสารไม่ทันที่ชั้น15้านะคะน้องถ่ายรูปส่งมาก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ตัวจริงเนี่ยส่งมาทศหน้าอีกทีนะเด็กสมัยนี้ เอกสารนี่มันคืออะไรเนี่ยมารุตเอกสารที่บัญชีส่งให้คุณพลศรท์เนี่ยครับมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะจะแชจะแชรให้ทุกคนรู้ว่าท่าแทงพออ,อคือคนที่ยักยอกเงินของหน่วยงานราชการคุณมารุตคุณประปากผมแบบนี้ไม่ได้นะผมไม่ได้เป็นคนเซ็นเอกสารอนุมัติงบประมาณอะไรพวกนั้นน่ยหยุดโกหกเลยคุณลายเซ็นทรงพยาน,น่าแบบนี้มีแค่คุณเท่านั้นแหละคนอย่างคุณเนี่ยต้องไปมีที่ยืนในสังคมไม่ยืนก็ได้ผมนั่งตามสบาย คุณแพรวาดีหมดแล้วใช่ไหมครับเรามาแฉหัวหน้าขี้โกงนี้กันดีกว่าเออคุณมารุตคะแพรมีเรื่องกัะสารภาพอะคะ่ะความในใจลรอครับเออคุณมารุตคะโอ้นี่คุณแพรวาฝึกวาดงูเหรอครับเอองูอะไรอะคะคือ พอดีแพรวตั้งใจจะเซนไลเซนทรงพญานาคให้เหมือนผอพงษทอนนะคะคือแพรวเป็นคนปลอมไลเซนผอพงษทรเองอะคะ่ะฮะอะไรนะฮะคุณแพรวรู้ไหมครับการกระทําแบบนี้คือทุจริตในหน้าที่นะครับคุณแพรวเป็นข้าราชการควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนในการทําสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปลูกฝังให้มีคุณธรรมจริยธรรมเด็กและเยาวชนจะได้เติบโต,ตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพในอนาคตไงครับ เออคือจริงๆวันนั้นผออพงษ์สะทเขาไม่สบายอะค่ะแล้วเขาเซ็นให้ไม่ได้แพรวาก็เลยตั้งใจแค่จะให้หน่วยงานราชการของเรามันดาเนินการต่อไปได้อ่ะค่ะแล้วคุณแพรวามาบอกเลยตอนนี้งบประมาณมาถูกเบิกไปหมดแล้วแล้วเนี่ยผมส่งเรื่องผู้ใหญ่หมดแล้วครับคุณพงศธรโดนทำโทษไปแล้วเออแล้วแล้วคนผิดต้องทาโทษยังไงอะคะคุณแพรวาครับ บทลงโทษเนี่ยนะฮะผู้ใดปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง5ปีและปรับตั้งแต่1000บาทถึง10,000บาทและความผิดวินัยตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพศ2อ3 5ครับคือไม่อยากให้เรื่องมันบาดปลายขนาดนั้นเลยค่ะแต่ก็ไม่อยากรับโทษตัวเองเหมือนกันเออทำทำไงดีอะคะคุณพราวใจเย็นก่อนนะครับแพ้ตัดสินใจแล้วค่ะเจ้าแพ้ยจะไม่สารภาพความจริงเองค่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณจะไปไหนครับคุณใจเย็ยนคุณมารุนไม่ต้องห้ามแพ้หรอกค่ะ ทำดีมากครับคุณแพรว่าทำผิดก็ต้องยอมรับผิดแบบนี้แหละครับคุณกองทนไปอยู่อะไรตรงนั้นนะคะเรื่องนี้ไม่สำคัญหรอกครับสำคัญที่ว่าคุณแพรว่าเนี่ยถือว่ามีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรนะครับถึงแม้ว่าจะช้าไปสักนิดนึงแต่ก็ยังดีที่ซื่อสัตย์ทันครับ พออ,อเนี่ยเขาจับได้เห้ืแแรกแล้วครับว่าไม่ใช่ไลเซน์ของเขาเขาเลยระง,งับการเบริกไว้ <c oughs> ข้า้ผิดครั้งนี้เนี่ยผมยังไม่ลงโทษคุณนะครับแต่ถ้ามีครั้งหน้าเนี่ยผมไม่ไว้คุณแน่ขอบขอบคุณนะคะขอบคุณมากมากเลยค่ะสัญญานะสัญญาค่ะอืมดีนิ่มๆก็คือคุยกันนิ่มๆจบแบนบนิ่มๆ